ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆคือเก่า นำสิ่งดีๆมีสาระ และมีประโยชน์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งสู่พี่สู่น้องฟัง ไผเป็นเบาหวาน เบาหวานขึ้นสูงเบาหวานขึ้นหูขึ้นตา เชิญเข้ามารับชมรับฟังนำกันพี่น้องมาฟังจากปากผู้ใช้จริงผู้หายจริงเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นหายแนวใด เพิ่นกินหยังเพิ่นจังหาย รักษาตัวใดมียาตัวใดที่สิรักษาเบาหวานแก้เบาหวานได้ เนาะพี่น้องเนาะเว้าแล้วกลับไปพี่น้องมาเบิ่ง ท่านที่เพิ่นกิน สมุนไพรตัวนี้แล้วมันหายจริงเพิ่นก็เลยมาบอกต่อ เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อให้พี่ให้น้องได้เอาไปต้มอยู่ต้มกิน เพื่อท่านจะได้หายจากโรคเบาหวานเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมนี่คือท่านที่เป็นเบาหวานที่เพิ่นประสบการณ์จริงใช้จริงเป็นจริงรักษาจริงหายจริงด้วยสมุนไพรอะไรมีอะไรบ้างครับ
มีใบเตย ถ้า ส่วนมากเขาจะใช้ราก ถ้าไม่มีรากก็ใช้ใบก็ได้
โอ้ครับผม
ถ้าส่วนมากรากมันจะหายากก็ใช้ใบก็ได้แทน
ครับผม
แล้วก็ใบมะยม
โอ้
แล้วก็ใบมะกรูด
ครับผม
ต้มกิน
สามอย่างนี้รักษาโรคอย่างนี้ครับเนี่ย
ไอเบาหวาน ความดัน
ครับ ครับผม
ถ้าคนเป็นเบาหวานขึ้นตาก็กินดี
ครับผม
กินแต่ต้องกินต่อเนื่องนะ มันเป็นยาสมุนไพร ถ้ากินแก้วเดียวเหยือกเดียวจะให้หายเป็นไปไม่ได้
ครับผม
หนูนี่กินมา ครึ่งปี
ครับผม
หมอเคยให้ยาเบาหวานเป็น เอาถุงใหญ่ๆเลย ตอนนี้ไม่ไม่ได้เป็นแล้ว
ครับ
หาย
ครับกินต่อเนื่องบ่ครับ
กินต่อเนื่อง ต้องกินต่อเนื่อง
โอ้สมุนไพรสามตัวนี้มีใบเตยใบมะยม
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด กินแทนน้ำได้
ได้
โอ้
ถ้าถ้ากินอุ่นๆมันจะอร่อย ถ้ากินเย็นๆหน่อยมันจะขิว
ครับผม
ถ้าต้มขี้เกียจต้มทุกวัน ต้มไว้หม้อใหญ่ๆ กองเอาใส่ตู้เย็นไว้กินได้
ครับ ครับ
ไม่เสีย
เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นใช้จริงหายจริงจากโรคเบาหวานไผเป็นก็ให้ญาติพี่น้อง เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เคยแนะนำคนที่หัวหินไป เขากินเขาก็ดีขึ้น
โอ้ ครับผม
แต่ต้องกินต่อเนื่องนะ
ครับผม
ถ้ากินแบบแก้วนึงแล้วจะให้เบาหวานหายเลยไม่เป็นไปเพราะเบาหวานมันนี่มันสะสมการสะสมมันมาเป็นนานเนาะ
เป็น เป็นไปไม่ได้
ใช่
แก้วเดียวจะหาย
เหยือกเดียวจะหายเป็นไปไม่ได้
ต้องใช้เวลา
ใช่
ต้องยาวนานหน่อยเนาะ
ใช่
สมุนไพรตัวนี้คนมีท้องกินได้บ่ครับ
ได้จ้ะนี่ตอนท้องเลยเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์หมอห้ามกินทุกอย่างอยาก
อืม ครับผม
ต้มกินแล้วก็ไปกินในนี่ไปกินทองหยอด
ครับ โอ
หนึ่งกล่อ้งแล้วหมอนัดไปหาหมอพอดีตรวจก็ไม่เจอเบาหวาน
ครับ ครับผม
เบาหวานปกติแปดสิบเก้าสิบ
ครับผม
ไม่เป็นอันตรายนะสำหรับคนท้องเพราะตอนนี้ท้องนี่ก็ต้มกิน
ครับผม ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเบาหวาน
ได้
อืมเบาหวาน
เบาหวานขึ้นตาก็ได้
ขึ้นตาเบาหวานขึ้นตาก็ได้ โอ
ได้ เบาห้วานขึ้นตานี่ต้อง เอาไอ้พวกนี้ให้เยอะหน่อย
โอ
สมุนไพรพ้วกนี้ให้เยอะหน่อย ต้มให้มันเข้มข้นหน่อย
ถ้าเบาหวานขึ้นตาต้องเพิ่มปริมาณของสมุนไพร
ใช่
ครับผม เอาว้าวแล้วก็พาพี่พาน้องเพิ่นไปเบิ่งใบมะกรูดครับ เป็นอะไรครับ ครับผมนี่เพิ่นที่ใช้จริงเพิ่นพาพี่พาน้องมาเบิ่งใบมะกรูดเพื่อ
นี่นะจ๊ะใบมะกรูดนี่
โอ้ นี่บ่ครับใบมะกรูด
จ้านี่แหละ
ที่ ที่ใส่ต้มยำทำแกงนี่บ่ครับ
นี่แหละที่ใส่ต้มยำทำแกงค่ะนะเอาใบแก่ๆมันืนะจะประสิทธิภาพจะดีอันนี้คือลด
อ ม ครับครับ
มันจะลดความดัน
โอ้ ครับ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 
เนี่ย ลดความดัน คน
ถ้าเราเอาไปบวกใส่กันสามอย่างมันจะเป็นยารักษาเบาหวานนะครับเนาะ
มันมันได้ทั้งเบาหวานทั้งความดัน
โอ้ครับผม
เนี่ย ใบมะกรูดเนี่ย
ครับผม นี่คือใบมะกรูดที่ใส่ต้มยำทำแกงเฮาด้วยครับนะ
ใบมะยมก็หาง่ายอยู่ดอก
ครับผม เอาโอเค ไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งใบมะยมครับผม เอาจากสิบใบก็ได้เนาะ โอ้ ประมาณหนึ่งกำมือท่านเนาะครับเนาะ
เออ
ครับผม เอาลายๆก็ได้ครับลายๆก็ได้บ่เป็นหยัง
แต่แก่ๆยังดีเด้แก่ๆ
อืมนี่แหละครับผม ใบมะกรูด
เออใบเตย
ใบเตย แล้วก็ใบยม
ใบมะกรูด ใบมะกรูดอยู่พุ่น
ครับผม
เอาไป
โอเค
เมื่อกี้มันถึงเดี๋ยวเอาไม้เขี่ยก่อน
<laughs>
เอาไม้เขี่ยเอานี่ก็ได้วะนี่
เออ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้
นี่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 ใบมะย้มจ้า
โอ ใบ ใบมะยมเราเนี่ยบอกครับฮักเลยครับฮักเลย โอ้ มะยมที่เรากินส้มนี่แหละครับเนาะ
ใช่
เอาประมาณใดครับนี่
แปดเก้ากิ่งอ่ะ
แปดเก้ากิ่งได้แล้วครับเนาะ หรือหรือว่าหนึ่งกำมือของท่าน
ได้ ก็ได้ รูดเอาตะไบ
อืม ใส่ทางก้านลูกก็ได้
ถ้าขยันก็รูดเอาตะไบถ้าขี้ค้านก็ล้างแล้วก็
ครับผมอืม
ม้วนลงไปเลย
โอเค เอาอยากขอฝากพี่ฝากน้องท่านที่เป็นเบาหวานบอกเพิ่นแน่ว่า ให้เฮ็ดกินแน่ใดจะสิมีประสิทธิภาพดียิ่งยิ่งขึ้น
ต้มใส่น้ำต้มถ้าอยากกินอร่อยอร่อยก็กินตอนอุ่นๆ
ครับผม
ถ้ากินตอนมัน ไม่อุ่นไม่ร้อนแล้วมันจะขิว
ให้กินประมาณ จักเดือนครับ หรือว่า
กินไปเรื่อยๆ
กินไปเรื่อยๆ
ถ้ากินต้มกินได้ก็กินไปเรื่อยๆได้
กินแทนน้ำได้เนาะ ครับผม
สามเวลา
ครับ
ได้หิวเมื่อไหร่ก็กระดกกิน
ครับโอเคเอาขอบบุญขอบคุณอะไรเพื่อเป็นวิทยาทานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าสมุนไพรสามอย่างนี้รักษาเบาหวานได้เนาะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็ไปต้มพี่น้องผมว่าแล้วก็ตั้งไฟจุดแก๊สเลยพี่น้องนี่คือใบมะยมลงไปเลยนี่คือใบเตยพี่น้องลงไปเลย
สี่พ่อมนี่คือคนกินมาไหม
นี่คือใบมะกรูดพี่น้องลงไปเลยหนึ่งกำมือท่านใหญ่ๆมันจะช่วยลดเบาหวานลดความดันได้ดีนะพี่น้องเด้อ
อ่า
ใส่ไปเลยพี่น้องใส่ลายบ่เป็นหยังพี่น้องเพราะสมุนไพรนี้บ่มีพิษบ่มีภัยจะช่วยลดความดันได้อย่างดีช่วยเบาหวานขึ้นหูขึ้นตาได้อย่างดีพี่น้องครับผมต้มประมาณห้านาทีเดือดได้ที่แล้วพี่น้องว้าวแล้วก็ไปพี่น้องปิดแก๊สเลยไป
ไปใส่
ไปกินสมุนไพรพี่น้อง
แล้วก็เทพี่น้อง
น้ำกำลังพอดีพี่น้องสงสัยสิกิน
เฮียก็สร้างดอกเนาะน้ำเฮาบ่อึด
สงสัยสิกินบ่ได้
โอ้โหนี่
นี่พี่น้อง
ฮะ
จากผู้ใส่จริงและหายจริงนี่ยายบัวหลวงสิกินให้เบิ่งพี่น้องเอาซิมปันพี่ปันน้องเบิ่งแนวว่ารสชาติ
โอ้อันนี้ฮ้อนเด้อ
รสชาติเป็นไง
โอ้ฮ้อนเย็นบ่เย็นละ
นี่แหละครับผมสูตรที่สิรักษาเบาหวานขึ้นตาเบาหวานขึ้นสูงจะซอยได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นไงครับรสชาติ
หอมใบเตยหอมใบบักกูดจ้าใบบักยมบ่มีรสชาติจ้า
สามารถซอยแก้ความดันได้พร้อมพี่น้องเอาไผเห็นไผหูจักแล้วก็ให้ท่านหาอยู่หากินลงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสูตรนี้ได้ผลจริงจากท่านผู้ที่ใส่ใส่จริงและหายจริงนะพี่น้องเนาะว่าจะเสน่ห์มาแล้วสิกินให้เบิ่งพี่น้องครับพร้อมน้ำกระซอกสีเขียวอมเหลืองนะพี่น้องเนาะเขียวอมเหลืองไผเป็นเบาหวานขึ้นหูขึ้นตาเบาหวานขึ้นสูงให้เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิมีผลดีต่อท่านเพื่อท่านสิหายจากโรคเบาหวานเพื่อท่านสิหายจากโรคความดันแต่ย้ำว่าคือจังท่านที่เพิ่นเคยกินและเพิ่นเคยหายนั่นแหละให้กินเป็นประจำหรือกินแทนน้ำแล้วท่านจะหายให้กินไปเรื่อยๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อประมาณสักสองสามเดือนหรือสี่ห้าเดือนกินไปเรื่อยๆเบาหวานท่านจะหายพี่น้องเอาไผเห็นไผหัวจักแล้วก็บอกต่อกันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีพี่มีน้องเพื่อมีพี่มีญาติมีหมู่ท่านที่เป็นเบาหวานนะให้เฮ็ดกินลองเบิ่งพี่น้องเพื่อสิได้หายจากโรคจากภัยไข้เจ็บมาพี่น้องเนาะแซ่บพี่น้องเอากินแล้วใส่สูตรดีแล้วก็ให้ท่านอยู่ดีมีแห้งให้หายจากโรคจากภัยให้หายจากเบาหวานเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งทุกท่านด้วยครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย